สวัสดีครับพี่
สมชายเป็นพนักงานบริษัทธรรมดาธรรมดา
ผมช่วยไหมพี่
แต่มีนิสัยชอบช่วยเหลือคนอื่น ช่วยอะไรเล็กๆน้อยๆ ช่วยคนที่คนอื่นอาจจะไม่คิดช่วย
พี่ช่วยไหมครับ
แหมประเสริฐกันจริงๆ
ป้าจิต เป็นมนุษย์ป้า แบบที่เรารู้จักกัน
ป้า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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนป้า
นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้ว
โอ้ป้าผมก็รีบสุดๆแล้วเนี่ย
หมดเวลางานฉันจะรีบกลับบ้านไปหาลูก
นิดเดียวถ้าเช็คเนี่ยผมเอาเข้าไม่ทันนะผมมาตายแน่ๆเลยคอมมิชชั่นก็ไม่ได้เดือนนี้นะโดนด่ายับอะ
แล้วฉันต้องสนป่ะ และอีกอย่างหนึ่งฉันบอกกี่ครั้งกี่หนแล้วว่าอย่าเรียกฉันว่าป้า เข้าใจไหม
โทรป้า
ซื้อของต่อราคามหาโหด ขี้เหนียวเป็นที่สุด
ฉันบอกแกกี่ครั้งกี่หนแล้วนะว่าให้
ขอโทษครับป้า
แล้วอย่ามาเรียกฉันว่าป้าด้วย
เธอไม่เคยขอให้ใครช่วย และไม่สนใจที่จะช่วยใคร
พี่ช่วยไหมครับ
อ้าว แล้ววันนี้สมชายไปไหน
ลาป่วยครับ เป็นไข้หวัดใหญ่ ถ้าจะยกเว้นอยู่คนเดียว ที่แกยอมทำเพื่อคนอื่น ก็คงจะเป็นลูกสาวแก แม้ว่าแกจะเคยคิดว่าทำเพื่อตัวเองก็พอแล้ว ไม่ช่วยเหลือใคร และไม่ต้องการใคร แต่นาทีนี้ถ้ามีใครยื่นมือมาช่วยเหลือแก แกก็คงไม่ปฏิเสธ แต่แกไม่มีใครจริงๆ
คุณป้าคะ คุณป้าเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ลูกสาวป้ากำลังจะผ่าตัดอะค่ะ แต่ว่าคุณหมอหาเลือดโอเนกาทีฟไม่ได้อะค่ะ ป้าไม่รู้จะช่วยเขาได้ยังไง
ไม่เป็นไรนะคะคุณป้า
คุณแม่ครับ ข่าวดีครับคุณแม่ตกลงเราผ่าตัดคนไข้ได้แล้วครับ น้องที่มากับคุณแม่เมื่อกี้เขาเลือดกรุ๊ปเดียวกับคนไข้นะครับ แล้วเขาก็ยินดีบริจาคให้กับลูกสาวของคุณแม่ด้วยครับ
หนูจ๊ะ
คุณป้า
ป้าอยากจะขอบคุณหนูอะค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณป้า หนูยินดีช่วยค่ะ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยหนูก็เคยเป็นคนหนึ่งค่ะที่ไม่สบาย แล้วก็มีคนมาช่วยหนูเหมือนที่หนูช่วยชีวิตลูกคุณป้านั่นแหละค่ะ อย่างที่รู้ๆกันว่า O negative เนี่ย มันเป็นกรุ๊ปเลือดที่หายากมากๆ เขาก็ช่วยโพสต์หาเลือดกรุ๊ปนี้ใน Facebook แล้วก็มีใครไม่รู้ค่ะ ที่ไม่รู้จักกันมาก่อนเลย เขาเลิกงานมานะคะ เขาก็มาบริจาคเลือดให้หนู แล้วหนูก็เลยคิดว่าถ้าวันหนึ่งหนูมีโอกาสได้ช่วยคนอื่นบ้าง มันก็คงจะดี
ยังไงป้าขอบคุณหนูมากจริงๆนะที่ช่วยป้าครั้งนี้นะ นี่คือนามบัตรของป้านะคะ ถ้าหนูมีโอกาสแวะมาแถวนี้เนี่ยโทรหาป้านะคะ
อ้าวคุณป้า คุณป้าทำงานบริษัทนี้เหรอคะเนี่ย
อ๋อค่ะ
หนูลืมบอกไปเลยค่ะว่าหนูมาเยี่ยมเพื่อนค่ะ พอดีป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่มา 2-3 วันแล้วอยู่ที่นี่ เขาก็ทำงานอยู่บริษัทนี้เหมือนกันนะคะ
เขาชื่ออะไรอะคะหนู
ชื่อสมชายค่ะ คุณป้าพอจะรู้จักไหมคะ
เขาคือคนที่หนูบอกว่าเคยมาบริจาคเลือดให้หนูไงคะ
โลกกลมจริงๆเลยนะคะ
ยังไงฉันก็ขอบคุณแกนะสมชาย ถ้าแกไม่ช่วยหนูออนอะ มันก็ไม่มีวันนี้
ไม่เป็นไรหรอกครับ ไม่ต้องคิดมาก ถือว่าเราช่วยๆกันนะครับ สมัยก่อนเนี่ยก็มีคนช่วยเหลือผมไว้เหมือนกัน มีอยู่วันหนึ่ง ครูประจำชั้นซื้อรองเท้าใหม่มาให้ผม แกบอกกับผมว่า อยากให้ผมได้เตะบอลวิ่งเล่นเหมือนกับคนอื่นบ้าง แล้วตอนนั้นแกก็บอกอีกอย่างว่า ถ้าอยากเปลี่ยนแปลงโลกนี้ มันก็ต้องแบ่งปันกันออกไป แล้วทุกคนจะมีความสุข
บางทีเราไม่รู้หรอกว่าอาจมีคนมองเราอยู่ และบางทีเราอาจไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่เราทำมันส่งผลต่อใครบางคนในวันหนึ่งโดยที่เราไม่รู้ตัว
ป้าครับป้าป้าป้าเดี๋ยวครับป้า
เอามา แล้ววันหลังก็ให้มาตรงเวลางานหน่อยนะ
ทุกๆการให้สร้างความเปลี่ยนแปลงเสมอ
พอแล้วมั้งแค่ยืดเส้นยืดสายเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไม่ไหวหรอก
พ่อตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ย พรุ่งนี้มาราธอนครั้งแรกในชีวิตจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว
ไปกลับบ้านกัน สู้ๆ